สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ผมเรามาเจอกันนะครับอีกแล้วนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเย็น จนตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่หยุด ตกได้ตกดีจริงๆนะครับ ผมก็เป็นฤดูนะครับของอ่าช่วงหน้าฝนเนาะเราก็ห้ามไม่ได้นะครับ ห้ามฟ้าห้ามฝนมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้นะครับมาเจอกันนะครับอีกครั้งนะครับ ก็มีข่าวสารนะครับดีๆนะครับ มาแจ้งแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมอ่าข่าวสารนะครับก็คือว่าช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ ผมวันพฤหัสนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จนถึงวันอาทิตย์นะครับรู้สึกเขาจะมีงานนะครับทททนะครับ ผมงานท่องเที่ยวนะครับ ถ้าใครว่างนะครับก็ไปเดินนะครับดูงานที่บูธได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ สามารถซื้อทัวร์จองโปรแกรมทัวร์นะครับ สอบถามเราได้ที่ทาง ไลน์ของเราได้เลยนะครับ ผมทาง ไลน์บริษัทนี่แหละครับ บริษัทของเรานะครับ แต่ของเราไม่ได้ออกบูธนะครับ ก็คือมาแจ้งข่าวว่าเขามีงานนะครับ ผมเขามีงานเนาะนะครับ ใครก็สนใจนะครับที่จะไปงานนะครับการท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถไปเดินชมนะครับที่บูธได้นะครับ อาจจะมีการโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ถึงแม้ของเราไม่ได้ออกบูธเราก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ให้กับทางลูกค้าของเราด้วยเช่นกันนะครับ หลายๆคนนะครับ ผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ผมแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับต่างๆนะครับ ตอนนี้มันก็มีไหมมันก็มีนะครับ ทัวร์ค่อนข้างจะราคาถูกนะครับ ถูกมากกว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็เป็นช่วงของอ่าหน้าร้อนด้วยเนาะนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใครจะจองทัวร์ช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็ให้รีบจองนะครับ เพราะว่าเริ่มมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ เกรงว่าใกล้วันที่จะเดินทางนะครับ โปรแกรมทัวร์หรือราคานะครับ มันจะเต็มก่อนนะครับ ผมที่นั่งมันจะเต็มก่อนนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับคนที่จะท่องเที่ยวช่วงเดือนตุลาเนาะนะครับอ่าในส่วนของตัว เค อี ที เอ ผมก็ย้ำแล้วก็แจ้งทุกครั้งนะครับว่าช่วงนี้นะครับมันลงทะเบียนมันก็ค่อนข้างที่จะผ่านง่าย คุณจะให้เอเจนซี่ลงให้หรือคุณจะลงเองก็ได้นะครับผมก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็คือเราก็มาแจ้งว่าเอ้ยช่วงนี้มันลงผ่านง่ายนะนะครับ ผมก็ลองลงทะเบียนกันดูก่อนนะครับ ผมลองลงทะเบียนกันดูก่อนก่อนที่จะเดินทางไปประเทศเกาหลีนะครับ เพราะเขาก็มีกฎนะครับในส่วนของ เค อี ที เอ เนาะนะครับ ส่วนวีซ่าตรงนี้คือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันผ่านง่ายหรือผ่านยาก ปกติแล้ววีซ่านะครับเข้าประเทศเกาหลีนะครับเขาจะพิจารณาจากข้อมูลนะครับผมแล้วก็ เอกสารประวัติในการเดินทางนะครับของคนที่จะเข้าประเทศเกาหลีทุกประเทศนะครับในส่วนของการเงินสำคัญไหมในส่วนของการเงินมันก็สำคัญตรงที่ว่าถ้า statement ย้อนหลังคุณนะครับหกเดือนแล้วมันดีมันโอเคมีเงินเข้าตลอดนะครับผม มันก็ ง่ายต่อการที่เราจะผ่านในส่วนของวีซ่านะครับเกาหลีใต้นะครับในส่วนของตัว ตรวจคนเข้าเมืองนะครับเข้าเมืองนะครับช่วงนี้นะครับก็มีคนเดินทางไปนะครับคือ ถึงแม้ทัวร์เกาหลีมันจะเงียบคนจะเดินทางไปน้อยแต่เราก็ยังมีลูกค้าเดินทางนะครับการเดินทางเข้าแต่ละครั้งนะครับมันไม่ได้ยากนะครับผมตอนนี้นะครับก็หลายคนก็คือผ่านนะครับผ่านตมน้อยคนที่ถูกส่งกลับนะครับน้อยคนที่ถูกส่งกลับเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไป <laughs> มันก็เลยถูกส่งกลับน้อยไม่ใช่นะครับเพราะว่านะครับ คนที่เดินทางเขามีความพร้อมมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับเพิ่มมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม นะครับผมเพิ่มมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับดังนั้นคือใครจะเดินทางไปเกาหลีก็แนะนำได้เลยแต่ก็ต้องดูสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็มีฝนนะครับผมมีฝนเป็นบางวันนะครับใครจะเข้าเกาหลีก็แนะนำให้ดูเช็คสภาพภูมิอากาศเช็คอุณหภูมิเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทาง นะครับเพราะว่าตั๋วช่วงนี้ก็ราคาถูกนะครับราคาไม่ได้แพงเลยนะครับผมราคาไม่ได้แพงนะครับถูกมากๆนะครับราคาหมื่นนิดก็มีนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทก็ยังมีอยู่นะครับเดินทางวันที่สามเนี้ยนะครับราคา เก้าพัน ราคา เจ็ดพัน หกพัน ห้าพัน ก็ยังมีนะครับผมมีไม่ใช่ไม่มีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราจะมีลูกค้าเดินทางนะครับรู้สึกจะสัปดาห์นี้มั้งนะครับไปสามเมืองเลยนะครับผมก็คือไปปูซานนะครับผมแล้วก็ไป เชจูแล้วก็ไปโซลนะครับผมนะครับดังนั้นใครเตรียมตัวที่จะเดินทางก็แนะนำนะครับผมให้เตรียมตัวตัวเองให้พร้อมเช็คสภาพภูมิอากาศเช็คอุณหภูมินะครับเช็คว่ามีฝนหรือไม่มีฝนหรืออะไรยังไงนะครับผมผมแนะนำนะครับตอนนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้เลยครับ ตกหนักตกมันไม่ตกนะมันไม่ตกหนักนะแต่มันตกแบบ ตกปล่อยๆทั้งวันทั้งคืนอ่ะเออพายุเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับสงสัยจะพายุเข้าเนาะนะครับน่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้นะครับเราก็ทยอยลงทะเบียนในส่วนของตัว เค อี ที เอ ให้กับทางลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับที่ อ่าไม่มั่นใจเนาะไม่ใช่มั่นใจหรอกไม่ใช่ว่าเขาลงเองไม่ได้คือทุกคนลงทะเบียนเองได้หมดแหละแต่คราวนี้สืบเนื่องจากกลัวลงผิดนะครับกลัวลงผิดกลัวสะกดชื่อผิดกลัวสะกดตรงนั้นตรงนี้ผิดนะครับแล้วมันจะแก้ไขลำบากนะครับก็เลยส่งมาให้ทางเรานะครับช่วยลงทะเบียนให้นะครับผมช่วยลงทะเบียนให้เราก็ยินดีนะครับผมก็ช่วยลงทะเบียนให้หลายๆคนนะครับก็มีทั้งคนผ่านส่วนใหญ่ช่วงนี้จะจะผ่านกันเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่ผ่านนะครับผมแต่ตอนนี้คือคนที่ลงทะเบียนส่วนใหญ่จะผ่านกันหลายคนอยู่พอสมควรนะครับผ่านแล้วก็แจ้งว่าผ่าน ไม่ผ่านแล้วก็แจ้งว่าไม่ผ่านแค่นั้นแหละนะครับคุณไม่เชื่อคุณไปลงเองนะครับเราไม่ได้ว่าต้องมาโปรโมทว่าเอ้ยคุณต้องมาลงทะเบียนกับเรานะครับคุณอยากจะลงเองคุณไปลงเองได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับทัวร์หลายๆโปรแกรมทัวร์นะครับ ตุรกงตุรกีก็ขายดีนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับมาปรึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ๊ะเราไปต่างประเทศเพื่อจะไปสแตมป์พาสนู่นนี่นั่นได้ไหมก็ได้นะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนนะครับมันขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนว่าเอ๊ะเราต้องไปสแตมป์พาสประเทศนั้นก่อนแล้วค่อยเข้าเกาหลีหรือไปประเทศที่ไม่ต้องทำวีซ่านะครับตรงนี้ก็คือมันคือเหตุผลของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับเราแล้วคือ มันแต่ว่ามันเกี่ยวกันไหมมันก็เกี่ยวกันส่วนหนึ่งนะครับผม มันก็เกี่ยวกัน <coughs> เห็นไหมพอฝนตกอากาศเปลี่ยนเริ่มขึ้นทันทันแล้ว พอมัน คือถ้าเรามีประสบการณ์นะครับหรือมีข้อมูลในการเดินทางต่างประเทศมาก่อนนะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยคนนี้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจริงนะครับน่าจะเที่ยวบ่อยนะครับมันก็จะง่ายต่อการที่จะผ่านตมนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่เคยไปนะครับ เกาหลีนะครับผมเขาก็เปิดดูหน้าพาสนะครับผม พาสปอร์ตนะครับข้อมูลนะครับว่าเคยเดินทางไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะครับเขาก็ดูเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่ดูเขาก็ดูอยู่นะครับผมเขาก็ดูอยู่เนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาทักทายกันใครมีคำถามนะครับเพิ่มเติมหรือสอบถามตรงไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้เปิดนะครับให้สอบถามให้ถามนะครับเพราะว่าฝนตกไปไหนไม่ได้นะครับผมฝนตกหนักมากนะครับตกทุกวัน นะตกทุกวันตกแต่เมื่อวานนะครับณตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับที่ดอนเมืองนะครับที่กรุงเทพนะครับบริษัทอยู่ที่ดอนเมืองนะครับผมบริษัทเราอยู่ที่ดอนเมืองที่กรุงเทพตอนนี้ฝนยังตกหนักมากๆเลยนะครับยังไม่หยุดเลยฝนนะครับยังไม่หยุดเลยที่มองเนี่ยคือมองตรงกระจกเนี่ย ฝนยังไม่หยุดเลย ตกหนัก <coughs> แล้วก็ตกหนักแล้วก็ตกเบาแล้วก็ตกหนักแล้วก็ตกเบาไปอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับทั้งวันน่าจะพายุเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ <coughs> หลายคนนะครับผมสอบถามเข้ามากันพอสมควรเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ้ยถ้าซื้อทัวร์กับ MADELA TRAVEL เนี่ยจะเสี่ยงการโดนโกงหรือเปล่าคุณจะปิดบริษัทนี้ไหมนะครับผมอ่าคุณ จะเทเราหรือเปล่าคุณจะทิ้งเราหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับผมคุณสามารถตรวจสอบหาข้อมูลได้นะครับว่าเรามีตัวตนแน่นอนไหมบริษัทเราอยู่ตรงไหนนะครับผมถึงพยายามไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทุกวันนะครับจะพยายามไลฟ์สดทุกวันเพื่อจะให้นะครับทุกท่านนะครับได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะเพื่อให้มันเกิดความมั่นใจนะครับในการที่จะมาใช้บริการในการที่จะซื้อทัวร์นะครับซื้อทัวร์ใช้บริการจองตั๋วเครื่องบินวีซงวีซ่าอะไรต่างๆนะครับ คุณสามารถ มาซื้อได้แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับความเชื่อมั่นของลูกค้านะครับที่จะมาใช้บริการบริษัทของเรานะครับตรงนี้คือถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นหลักสำคัญเลยนะครับเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับเราอยากให้ทุกท่านนะครับมั่นใจแล้วก็ได้ให้โอกาสนะครับในการมาเลือกใช้บริการกับทางบริษัทของเรา นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับถามว่าอ่าทัวร์ตอนนี้คือเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้คือทัวร์ก็เงียบนะครับยังเงียบอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะสืบเนื่องจากหนึ่งนะครับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มนะครับมีฝนตกใช่ไหมครับแล้วก็ทางที่ส่วนใหญ่ที่เราจะไปเที่ยวกันน่ะมันมีฝนตอนนี้นะครับแล้วก็มันร้อนนะครับคนก็เลยไม่ค่อยเดินทางกันเท่าไหร่แต่คนก็เริ่มทยอยจองทัวร์ช่วงตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปแล้วตอนนี้มีจองเข้ามากันพอสมควรนะครับหลายๆคนนะครับก็เริ่มจองเข้ามานะครับก็มีการปล่อยในส่วนของตัวโปรโมชั่นอะไรต่างๆออกมากันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่จะซื้อทัวร์จองทัวร์นะครับผมหรือนะครับอาจจะยื่นวีซ่าหรือจะจองตั๋วรถไฟตั๋วล่องเรือนู่นนี่นั่นนะครับก็ สามารถนะครับผมจองกับเราได้นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความมั่นใจในการเลือกใช้บริการกับบริษัท MADELA TRAVEL จำกัดนะครับเป็นบริษัทที่อยู่เขตดอนเมืองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามีในส่วนของตัวไฉไลไหหลำนะครับราคา แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับเป็นราคาเริ่มต้นนะครับผมราคาไม่แพงราคาถูกมากตัวไหหลำเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าราคาไม่สูงนะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับราคายุติธรรมนะครับราคายุติธรรมราคาประวุ้นจิ้นมากนะครับแล้วก็จะมีราคาวันที่แปดถึงสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับผมราคาแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทแค่นั้นนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทแค่นั้นนะครับผมคุณจ่าย เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทคุณได้ไปเที่ยวประเทศจีนได้ไปเกาะไหหลำ นะครับผม คุณได้ไปเกาะไฮไฮไหหลำนะครับดังนั้นนะครับผมก็แนะนำนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับหรือมี plan ที่จะไปเที่ยวนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมเพราะว่าราคาทัวร์มันไม่ได้สูงนะครับมันก็จะมีตัวราคาที่เป็นพรีเมียมนะครับเช่นกันนะครับอย่างตัวฮ่องกงที่บิน Business Class ก็คือทั้งทั้งกรุ๊ป ทุกคนนะครับบินโดยชั้นธุรกิจทั้งหมดนะครับทั้งกรุ๊ปนะครับทุกคนบินโดยชั้นธุรกิจทั้งหมดเลยนะครับบินสายการบินอะไรบินสายการบิน Emirates Airlines นะครับผมบินสายการบิน Emirates Air นะครับอ่ะ ฮ่องกงไหว้พระใหญ่นองปิงนั่งกระเช้าขึ้นนองปิงนะครับสามวันสองคืนนะครับราคานะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่คุณได้พักโรงแรมสี่ดาวย่านนาธานะนะครับผมแล้วก็คุณได้นั่งชั้นธุรกิจ นะครับนั่งชั้นธุรกิจนะครับขีดเส้นใต้สองเส้นคือคุณได้นั่งชั้นธุรกิจคุณจ่ายแค่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นราคาไม่ได้สูงราคาไม่ได้แพงเลยนะครับผมว่าโปรแกรมนี้น่ะมันน่าสนมากๆเลยนะครับผมสำหรับการเดินทางไปฮ่องกง นะครับผมแล้วได้นั่งชั้นธุรกิจโดยสายการบินนะครับ Emirates Airlines นะครับซึ่งเป็นสายการบินนะครับที่ Premium Airline นะครับมีการบริการแบบ Full Service นะครับขึ้นไปบนเครื่องนะครับคุณสามารถที่จะเลือกทานนะครับอาหารที่เป็นคอร์สต่างๆ และขึ้นไปที่บาร์นะครับผมอ่าบาร์ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์บาร์ใช่ไหมครับของ Emirates Airlines นะครับคุณสามารถที่ไปจิบแชมปงแชมเปญจิบไวน์ก่อนขึ้นเครื่องนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิคุณสามารถใช้ lounge นะครับผมของสายการบิน Emirates Airlines ได้ ขากลับจากสนามบินเชฟและก๊อกนะครับผมสนามบินฮ่องกงคุณก็สามารถเข้าไปใช้ lounge นะครับผมของบิสอ่าของ Emirates Airlines ได้นะครับผมซึ่งเป็นเลาที่เพิ่งเปิดนะครับซึ่งนะครับการบริการต่างๆนะครับ Facility นะครับอาหารต่างๆนะครับใน lounge นะครับผมมีให้ท่านได้เลือกทานเลือก ทานแล้วก็เลือกดื่มเลือกกินนะครับผมไม่อั้นนะครับผมไม่อั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับการเดินทางครั้งนี้นะครับการันตีพักหรูนะครับโรงแรมระดับสี่ดาวนะครับเดอะการูนโฮเทลนะครับติดถนนนาธานย่านช้อปปิ้งตรงจิมช้าจุ๋ยนะครับเป็นย่านช้อปปิ้งเลยนะครับก็คือเดินออกมาจากโรงแรมปั๊บนะครับคุณก็ได้ช้อปปิ้งนะครับตรงนาธานตรงจิมชาจุ๋ยนะครับผมแล้วก็นะไฮไลท์ของทริปนี้คืออะไรหนึ่งนะครับคุณจะได้ทานในส่วนของติ่มซำที่เป็นต้นตำรับนะครับของฮ่องกงแล้วก็ห่านย่างนะครับที่เป็นรสเด็ดนะครับห่านนะครับห่านย่างต้องกินที่ฮ่องกงนะเพราะฮ่องกงเขาจะมีเชฟนะครับต่างๆนะครับที่เขาทำนะครับในส่วนของกรรมวิธีในการปรุงอาหารในการเอ่อ เอาห่านนะครับไปทำนะครับไปย่างนะครับเนื้อมันจะนุ่มนะครับผมนุ่มมากนะครับรสชาติมันจะกลมกล่อมนะครับผมแล้วก็พิเศษอีกอย่างนะครับคุณจะได้ริมลองในส่วนของนะครับผมซีฟู้ดนะครับลียูมุนนะครับผมก็คือหมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้านลียูมุนนะครับเป็นซีฟู้ดนะครับเป็นอาหารทะเลนะครับผมถึงแนะนำโปรแกรมนี้นะครับผมราคาถามว่ามันสูงไหมมันไม่ได้สูงสำหรับการที่เราไปแล้วเราได้นั่งเครื่องบินนะครับผมที่เป็นชั้นธุรกิจทุกคนนะครับเดินทางนะครับได้นั่งเครื่องบินที่เป็นชั้นธุรกิจทุกคนนะครับผมทุกคนในราคานะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเริ่มต้นนะครับผมขึ้นอยู่กับวันเดินทางถ้าคุณเดินทางตกวันหยุดนะครับราคาอาจจะปรับขึ้นสูงหน่อยนิดนึงแต่ก็ไม่สูงมาก นะครับผมไฮไลท์ของโปรแกรม <coughs> ไฮไลท์ของโปรแกรมคือคุณได้ไปเที่ยวพระใหญ่นองปิงนะครับผมก็คือนั่งกระเช้าขึ้นไปนะครับกระเช้านองปิงสามร้อยหกสิบองศามองวิวนะครับผมแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดเชกงนะครับผมเชกงหมิวนะครับอ่าวลีพลัสเบย์นะครับไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมที่นะครับผมที่ฮงฮัมนะครับผมฮงฮัมนะครับผมแล้วก็ไปวัดหวังไต้ซินนะครับผมหวังใต้เซียนนะครับไปทริปนี้นะครับคุณได้รับทั้งความเฮงคุณได้รับทั้งความโชคคุณได้รับทั้งความสุขคุณได้รับทั้งความประทับใจนะครับผมเพราะว่าเราจัดบริการเต็มสุดพรีเมียมจริงๆนะครับทุกที่นั่งนั่งเป็น business class หมดนะครับผม นะครับอ่าว่าจะไม่ขายทัวร์แต่ก็แนะนำเนาะนะครับผมเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราก็คือบริษัททัวร์นะครับผมก็แนะนำนะครับอันไหนดีๆนะครับผมเราก็แนะนำนะครับอ่ะอันนี้นะครับจะเป็นการบริการบนเครื่องบินนะครับผมก็จะมีการเสิร์ฟไวน์นะครับผมอ่ามีแชมเปญแชมเปญมีเค้กนะครับแล้วก็จะมีอ่าต่างๆนะครับให้ท่านได้เลือกไปทานนะครับผมตรงบาร์ชั้นสองของเครื่องบินนะครับของสายการบิน Emirates Airlines นะครับเครื่องบินเป็นระดับเป็นแบบสองชั้นนะครับผมเครื่องบินเป็นสองชั้นเนาะนะครับอ่าลำใหญ่นะครับ เอ สามแปดศูนย์ นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเข้ามาเลยก็ได้นะครับผมก็คือแอดมาเดลานะครับ อ่าสายเกาสายเกาของเรานะครับสายเกาของเรานะครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับสายเกาก็คือเกาหลีของเรานะครับเราปล่อยโปรแกรมนะครับในส่วนของช่วงวันแม่นะครับผมแล้วก็อ่าวัน วันวันแม่นะครับผมแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพระพรรษานะครับรัชกาลที่สิบนะครับก็คือวันหยุดยาวนะครับจะมีเดินทางวันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็วันที่แปดถึงสิบสองเดือนสิงหาคมราคาพิเศษเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรหนึ่งคุณได้ฟินแบบกรี๊ดๆเลยนะครับผมตะลุยล่าช็อปนะครับทรีนะครับผม Pop Mart นะครับผม Pop Mart นะครับพิเศษนะครับอิ่มไม่อั้นกับบาร์บีคิวหมูเนื้อเช็คอินนะครับ Inspire Entertainment นะครับผมรีสอร์ทนะครับไปชมพิพิธภัณฑ์สาหร่ายนะครับแต่งชุดฮามบกนะครับผมถ่ายลงถ่ายรูปนะครับบินสายการบินแอร์ปูซานนะครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับบินสายการบินแอร์ปูซานนะครับผมบินสายการบินแอร์ปูซานนะครับเที่ยวที่กรุงโซลนะครับผมเดินทางวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบนะครับเดือนกรกฎาคมแล้วก็วันที่แปดถึงสิบสองเดือนกรกฎาคมนะครับไปนะครับเมืองมรดกโลกนะครับที่เมืองซูวอนนะครับผม ซูวอน <laughs> นะครับเป็นเมืองซูวอนเนาะ ก็อยากจะแนะนำนะครับโปรแกรมนะครับอันไหนดีๆนะครับ เรานะครับ เราอันไหนดีๆเราก็นะครับอันไหนดีเราก็มาแนะนำนะครับอันไหนดีเราก็แนะนำนะครับ ฝนตกทุกคนฝนตกฝนไม่หยุดเลยอ่ะ ฝนไม่หยุด ฝนก็ตกตกตกทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันเอาจริงๆ มัน <laughs> ก็เป็นหน้าเขาเนาะมันเป็นฤดูของเขาฤดูฝนนะครับผมฤดูฝนนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมพูดถึงโปรแกรมทัวร์นะครับก็อยากจะแนะนำนะครับอันไหนดีๆเราก็แนะนำนะครับผมอันไหนดีเราก็แนะนำให้ทุกคนนะครับได้นะครับได้ชมได้รู้นะครับว่าโปรแกรมนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับนั่นแหละเราก็คือแนะนำให้หลายๆคนได้ทราบนะครับก็จะมีทั้งโปรแกรมที่เป็นตัวโปรโมชั่นต่างๆนะครับลด สามพัน ลด ห้าพัน นะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 madela travel dot com นะครับเข้าไปที่ w w w นะครับ madela travel dot com นะครับผม madela travel dot com นะครับ โอเคนะครับ เข้าไปชมได้เลยนะครับที่ w w w นะครับ madela travel dot com นะครับ .com ฝากด้วย นะครับผมฝากด้วยนะครับก็จะมีอัปโหลด โปรแกรมต่างๆนะครับเข้าเว็บไซต์นะครับเพื่อจะให้ทุกท่านนะครับได้ อ่าไปดูนะครับผมไปดูโปรโมชั่นต่างๆนะครับหรือไปติดตามที่เพจของเราก็ได้นะครับเพจ MADELA Travel นะครับเพจที่เพจ MADELA Travel ของเรานะครับผมเพจ MADELA Travel เนาะ ตอนนี้นะครับเส้นทางไหนนะครับที่ลูกค้าสอบถามแล้วก็จองกันเข้ามาเยอะพอสมควร นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่นกับจีนนี่แหละ ยังได้รับการตอบรับที่ดีอยู่นะครับเพราะว่า หนึ่ง ฟรีวีซ่า สอง ราคาไม่สูงนะครับนะครับผมแล้วก็สามในเรื่องของการเดินทางนะครับผ่านตมงตมมันก็ไม่ได้ยากลำบากเนาะนะครับผมเขาก็ให้เราเข้าได้ปกตินะครับผมใกล้ไต้หวันนะครับก็ยังขายได้นะครับพอประปรายบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเยอะไหมก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนของไต้หวันเองนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ขายได้เยอะนะครับจะเป็น ญี่ปุ่นกับจีนมากกว่านะครับผมญี่ปุ่นกับเมืองจีนนะครับ ใครมีนะครับใครมีนะครับผมอ่า ญาติพี่น้องนะครับผมหรือลูกหลานนะครับที่สนใจจะฝึกงานนะครับผมบริษัทเปิดรับสมัครนักศึกษาฝึกงานนะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมเราเปิดรับนักศึกษาฝึกงานอยู่นะนะครับใครสนใจนะครับที่จะมาฝึกงานนะครับผมที่บริษัททัวร์นะครับขอคนที่ฝึกงานทัวร์จริงๆนะครับผมอยากได้คนที่ฝึกงานทัวร์จริงๆนะครับอ่าก็สามารถนะครับส่งเรซูเม่เข้ามาแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจ้งกลับไปนะครับทำเอกสารนะครับตอบรับนะครับการ ฝึกงานไปให้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่จะฝึกงานนะครับผมกับทางบริษัทของเราเรายินดีนะครับผมแต่ขอคนที่ จบการท่องเที่ยวนะครับขอคนที่จบการท่องเที่ยวนะครับมาฝึกงานกับเรานะครับผมเพราะว่า เราอยากได้นะครับนักศึกษานะครับมาช่วยงานนะครับสำหรับในบริษัทของเราเองนะครับผมเพราะว่า คือตอนนี้นะครับมันจะเข้าสู่ช่วงหน้าไฮแล้วนะครับเดี๋ยวทำงานกันไม่ทันเนาะนะครับเดี๋ยวทำงานกันไม่ทันนะครับก็อยากจะนะครับเชิญชวนนะครับหลายๆคนนะครับมาฝึกงานได้นะครับผมมาฝึกงานได้เลยนะครับมาฝึกงานเนาะ นะครับผม ทุกวันนี้นะคนที่จะซื้อทัวร์ส่วนใหญ่จะเริ่มกลัวกันทำไมถึงกลัวนะครับกลัวจะเสี่ยงการถูกโกงจะเสี่ยงการถูกแบบว่า ไม่ได้ออกเดินทางนะครับก็มีข่าวกันนะครับหนาหูหนาตาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีข่าวกันหนาหูอยู่นะครับแต่คราวนี้คือเราก็ต้องเช็คนะครับเช็คว่า บริษัทนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับบริษัทนั้นมีความน่าเชื่อถือไหมนะครับปกติแล้วนะครับเก้า หก ปกติแล้วนะครับผม บริษัทเรานะลูกค้าก็ถามไหมถามนะครับถามไม่ใช่มันไม่ถามนะถามบางคนนะครับบางคนจะซื้อทัวร์อย่างเงี้ยนะครับถามมานะครับผมว่าบริษัทเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเราส่งเอกสารไปให้ก็เงียบไปก็มีนะครับเราก็เข้าใจแหละนะครับหลายๆคนก็ก็กลัวเนาะนะครับผมก็กลัวนะครับแต่บางครั้งนะครับคุณกลัวอะไรเยอะๆนะครับผมคุณอาจจะไปเจอตอก็ได้นะเอาจริงๆนะครับ นะครับผมคุณอาจจะไปเจอตอก็ได้นะนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าดวงเรามันคงไม่สมพงษ์กันหรอมั้งนะครับเขาก็เลยไม่อยากใช้บริการเราอันนี้ก็คือไม่ว่ากันนะครับผม ไม่ว่ากัน ซื้อทัวร์ซื้อทัวร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอตอบลูกค้าสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับตอนนี้คนสอบถามเข้ามาใน ไลน์ แอดค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่จองอาจจะสอบถามเข้ามาเพื่อแบบว่า ขอเวลานะครับในการตัดสินใจนิดนึงนะครับผมยังยังไม่ซื้อยังไม่จองนะครับผมขอเอาโปรแกรมไปปรึกษาไปคุย กันก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้โอเคไหมหรืออะไรยังไงนะครับก็มีสอบถามเข้ามากันอยู่พอสมควรนะครับทั้งใน ไลน์ แอดด้วยทั้งใน ข้อความด้วยนะครับผมแล้วก็ในอีเมลอีเมลนะครับก็มีสอบถามกันเข้ามากันอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของตัวโปรแกรมทัวร์ต่างๆนะครับถามว่า เรายินดีไหมเราก็ยินดีนะครับดีกว่าท่านเงียบเนาะนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้บริการยินดีให้ตอบคำถามนะครับขออย่างเดียวคืออย่ามายืมตังค์แล้วก็อย่าเป็นแก๊ง คอลเซ็นเตอร์แล้วกันนะครับผมตรงนี้คืออาจจะตัดสายทิ้งเลย <laughs> นะครับตัดสายทิ้งนะครับผม ฝากด้วยนะครับสำหรับ โปรแกรมนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว บริษัทเราเองนะครับเราก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาใช้บริการด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อใจนะครับบริษัทเรานะครับไม่อยากให้ทุกท่านนะครับกังวลใจนะครับผมไม่อยากให้ทุกท่านกังวลใจในการใช้บริการเนาะนะครับอ่าโอเคมีโปรโมชั่นในส่วนของตัวญี่ปุ่นนะครับอ่าเดินทางวันที่ สามถึงเจ็ด เดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็คือเดือนหน้าต้นเดือนหน้านี้เองนะครับแล้วก็ สี่ถึงแปด นะครับเป็นตัว Japan ฟูจินาริตะคาวานะครับผมคาวาโกเอะนะครับผมก็คือนะครับ ลดราคานะครับลดราคาด่วนเลยนะครับตอนนี้ลดราคานะครับเหลืออยู่นะครับจากราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดไป หกพัน บาทนะครับเหลืออยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคานี้นะครับผมอิสระให้ท่านเที่ยวหนึ่งวันนะครับก็คือเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะครับไปวัดนาริตะนะครับผมเยือนเมืองเก่านะครับย่าน นะครับคาวาโกเอะนะครับผมก็อยากจะนะครับโปรแกรมนี้นะครับผมแล้วก็ไปชมทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับรีบจองนะครับเพราะว่าเป็นตัวโปรไฟไหม้นะครับไม่อย่างนั้นคือมันค่อนข้างจะเต็มเร็วเพราะว่ามันลดราคามาตั้ง หกพัน นะครับผมมีขาปงขาปูแช่องชงออนเซ็นเนาะอันนี้ครับไปเที่ยวโตเกียวได้ชมในส่วนของทุ่งดอกลาเวนเดอร์ด้วยนะครับใครสนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอดมาเดลาแอดมาเดลาแอดมาเดลานะครับ at sign M A D E L A นะครับ at sign M A D E L A นะครับผม นะครับโปรแกรมนี้นะครับราคาถูกมากนะครับผมเขาเพิ่งยิงโปรโมชั่นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับยิงโปรโมชั่นมาเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับก็ใครสนใจนะครับให้รีบเลยนะครับให้รีบเลยด่วนเลยนะครับผมจองด่วนเลยตอนนี้นะครับพาสพร้อมนะครับกระเป๋าพร้อมเดินทางนะครับจ่ายเงินเดินทางได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีอีกโปรแกรมนึงนะครับผมแต่ตอนนี้คือต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับผมไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องดิก็คือเครื่องจะแวะนะครับอ่าไปส่งผู้โดยสารนะครับที่สนามบินที่ไทเปนะครับก่อนนะครับแล้วก็จะบินไปที่ อ่าโตเกียวนะครับบินโดยสายการบินไทยไลออนแอร์นะครับเดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ยี่สิบเก้า นี้นะครับผม ยี่สิบเก้า ถึง สอง กรกฎาคมนะครับเหลือสี่ที่สุดท้ายนะครับผมเป็นโตเกียวฟูจินะครับผมเป็นโตเกียวฟูจินะครับ ลดราคาจาก สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นะครับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือนะครับผมลดเหลือเท่าไหร่ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ลด เจ็ดพัน บาทเลยนะครับใครสนใจนะครับมีอิสระให้เที่ยวหนึ่งวันนะครับผมฟรีอิสระให้เที่ยวหนึ่งวันบุฟเฟ่ขาปูบวกกับออนเซ็นนะครับผมแนะนำนะครับผมไฮไลท์ของโปรแกรมคืออะไรเรียนรู้วิธีการชงชาแบบญี่ปุ่นร้านขายของฝากดิวตี้ฟรีหมู่บ้านน้ำใสโอชิโนะฮักไกนะครับภูเขาไฟฟูจิซังชั้นห้าวัดอาซากุสะสวนนากามิเซะนะครับผ่านชมโตเกียวสกายทรีนะครับผมช้อปปิ้งย่านชินจูกุ นะครับผมช้อปปิ้งย่านชินจูกุ นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะโอเคนะครับผมแค่นี้แหละไม่รบกวนทุกท่านแล้วนะครับก็ อ่าใครสนใจจองทัวร์ก็ติดต่อกันมาแล้วกันนะครับก็มาทักทายนะครับเดี๋ยวจะหาย เดี๋ยวจะไม่อ่าจะหายคิดถึงกันนะครับผมก็เผื่อใครจะมานะครับซื้อทงซื้อทัวร์ยังไม่มั่นใจนะครับเจอเราไลฟ์ทุกวันมาทักทายกันทุกวันเนาะ จะได้เกิดความเชื่อมั่นในการซื้อทัวร์นะครับผม โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ด้วยนะครับกด subscribe นะครับผมให้ด้วยนะครับผมพวกเรานะครับ นะครับทุกๆคนนะครับดูนะครับผมอ่า MADELA TRAVEL ไลฟ์ทุกวันนะครับแต่ก็ไม่มีใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เลยนะครับก็ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับฝากนิดนึงนะครับผมใครที่ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่เราจะหาข้อมูลต่างๆนะครับมาให้ นะครับผมมาให้ทุกท่านนะครับผมแล้วก็โปรแกรมทัวร์ที่เป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับมาคอยเสนอมาคอยแนะนำนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆใครดูนะครับอ่า MADELA TRAVEL นะครับผมไลฟ์สดทุกวันนะครับไลฟ์สดตลอดนะครับก็ขอให้รวยๆกันทุกคนเฮงๆกันรวยๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองเซ็งลี่ตัวถังนะครับขอบคุณครับ